ขบวนขันหมากจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ใครจะต้องถืออะไร หรือสิ่งที่ต้องถือเอาไปใช้อะไรในพิธีการงานแต่ง สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของขบวนขันหมากค่ะ จากประสบการณ์การจัดงานแต่งที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าคู่บ่าวสาวคู่ไหนที่ไม่ได้มีนายพิธี หรือคนที่เชี่ยวชาญมาช่วยลำดับพิธีการให้ เรื่องของขบวนขันหมากก็เป็นสิ่งที่เจ้าภาพหลายที่นะคะ ค่อนข้างจะมีความสับสนอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ขบวนขันหมากจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ใครจะต้องถืออะไร หรือสิ่งที่ต้องถือเอาไปใช้อะไรในพิธีการงานแต่งนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลที่ได้มาจากการศึกษาค้นคว้ารวมไปถึงประสบการณ์ที่ทำงานทางด้านนี้ มาแชร์ให้กับทุกท่านเผื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่จะ จะเตรียมงานแต่งด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีความแตกต่างในรายละเอียดปลีกย่อยขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมประเพณีในแต่ละท้องที่กันไปบ้างนะ มีอะไรกันบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้ยุ้ยก็ขอยกพานขันหมากที่เราให้บริการลูกค้ามาเป็นตัวอย่างประกอบจะได้เข้าใจมากขึ้นในการอธิบายนะคะ ในประเพณีไทยแล้วอะค่ะ ขบวนขันหมากเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพานขันหมากเอก พานขันหมากโท แล้วก็ต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ พานขันหมากเอกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพานหลัก ซึ่งสำคัญจำเป็นห้ามขาดในขบวนขันหมากนะคะ ขันหมากเอกเนี่ยจะประกอบไปด้วยสี่พานหลักๆค่ะ พานแรกก็คือพานขันหมาก ถัดมาก็คือพานธูปเทียนแพ พานสินสอดทองมั่น แล้วก็พานแหวนนะคะ ส่วนพานขันหมากโทนะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นพานบริวาร ก็จะประกอบไปด้วยพานขนมมงคลต่างๆนะคะ พานผลไม้ หรือเป็นพวกพานของคาวนะคะ เป็นพวกไก่ต้ม หมูนอนตอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจำนวนของพานขันหมากโทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าภาพเป็นคนกำหนดว่าจะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดนะคะ ของแต่ละพานกันดีกว่าว่าลักษณะหน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันมีความสำคัญยังไงบ้างกับพิธีการงานแต่งของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่พานขันหมากเอกกันก่อนนะคะ พานขันหมากเอกที่บอกว่ามันจะมีอยู่สี่พานนะคะ ก็จะเริ่มที่พานธูปเทียนแพนะคะ พานธูปเทียนแพเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยดอกไม้นะคะ ธูปแล้วก็เทียนนะคะ ห้ามสลับกันนะ ดอกไม้ธูปแล้วก็เทียนนะคะ ซึ่งเวลาจะใช้พานตัวนี้ค่ะ ต้อง เปิดก่อน ใช้ในการขอขมาแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ก็จะให้เจ้าบ่าวเป็นคนถือ นี่เป็นพานแรกนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพานขันหมากนะคะ ตัวนี้เป็นพานขันหมาก พานขันหมากเนี่ยวิธีการสังเกตมันก็คือต้องต้องมีฝาปิดนะคะ ข้างในเนี่ยอันนี้ยังจัดไม่สมบูรณ์นะคะ ปกติเนี่ย แล้วแต่งานนะบางงานก็จะเป็นสดนะบางงานเขาก็ สะดวกที่จะจัดแบบแห้งก็มีนะคะขึ้นอยู่กับเราคุยกับเจ้าภาพแต่ละที่นะคะ หลักใหญ่ใจความนะคะส่วนประกอบของพานขันหมากเอกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยใบเงินทองนาคนะคะซึ่งก็เป็นใบไม้มงคลนะแล้วก็ถุงเงินถุงทองนะคะข้างในก็จะมีพวกธัญพืชเป็นพวกถั่วงาดำข้าวตอกต่างๆนะคะแล้วก็จะมีหมากนะคะ ปัจจุบันนี้นิยมใช้เป็นหมากแปดลูกนะคะก็มาจัดเรียงให้สวยงามแล้วก็จะมีพวกดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยดอกรักนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นดอกไม้ที่มีความหมายที่ดีนะคะประกอบอยู่ในพานขันหมากเรื่องของหมากค่ะในสมัยก่อนเนี่ยก็จะ ใส่เป็นเครือมาเลยนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความสวยงามก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ลดจำนวนลงไปบ้าง ถัดมานะคะก็จะเป็นพานแหวนนะคะนี่พานแหวน สังเกตง่ายๆคือพานแหวนก็จะเป็นพานที่แบบ สวยๆแล้วก็ ขนาดจะไม่ใหญ่มากนะคะเพราะว่าก็จะใส่แหวนวงหรือสองวงเท่านั้นนะคะนี่ก็เป็นพานแหวน และสุดท้ายนะคะก็คือพานสินสอดค่ะ ก็ลักษณะที่เป็นจุดสังเกตนะคะพานสินสอดเนี่ยก็จะต้องมีฝาครอบนะคะแล้วก็ขนาดของพานสินสอดนะคะก็จะมีขนาดใหญ่กว่าพานแหวนนะคะเพราะว่าเราต้องใส่เงินแล้วก็ใส่ทองนะคะบางที่เนี่ยเขาก็จะขอแยกเป็นพานเงินพานหนึ่งหรือพานทองพานหนึ่งนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ยุ้ยจัดให้ลูกค้าค่ะก็จะรวมเป็นพานเดียวเลยนะคะก็วางเงินเป็น เป็นฟ่อนเลยนะคะแล้วก็วางทองอะไรของเราให้อยู่ในพานนี้ทั้งหมดนะไม่ต้องคลี่เงินออกไปนะคะเพราะว่าอันนั้นนะมันจะเป็นขั้นตอนของการปูเรียงสินสอดซึ่งตอนเราถือแห่ในขบวนนะคะเราจะถือเงินแล้วก็ทองเนี่ยที่ยังไม่ได้นับนะคะวางลงไปแล้วก็เอาฝาครอบมันไปได้เลยนะคะ อ่ะนี่ก็เป็น พานหลักนะคะหรือพานขันหมากเอกนะสีพาน ส่วนพานขันหมากโทนะคะก็จะประกอบไปด้วยพานขนมมงคลต่างๆซึ่ง ที่ร้านเราจัดนะคะเราก็จะใช้พานนี้มันจะมีกระทงเล็กๆที่เราสามารถใส่ขนมมงคลจริงๆขนมมงคลที่ใช้ในงานแต่งอะค่ะมีเยอะมากๆนะคะแต่ว่าที่นิยมใช้ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นขนมมงคลเก้าอย่างนะคะก็จะประกอบไปด้วย ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเสน่ห์จันทร์จ่ามงกุฎทองเอกขนมชั้นขนมถ้วยฟู แล้วก็เม็ดขนุนนะคะ ซึ่งแต่ละขนมเนี่ยมันก็จะมีความหมายความสำคัญในเรื่องของชื่อที่มันไปสอดคล้องกับเรื่องมงคลต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ ขนมทองหยิบนะคะ ก็หมายถึงหยิบเงินทองใช้อย่างไม่ขาดมือ ทองหยอดก็หมายถึงบ่าวสาวได้ให้ทองแก่กันและกัน ฝอยทองก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ยืดยาวเหมือนเส้นฝอยทอง เม็ดขนุนก็หมายถึงการทำงานหรือกิจการต่างๆที่มีคนคอยเกื้อหนุน ขนมทองเอกนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่หมายถึงการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เสน่ห์จันทร์ก็หมายถึงการเป็นที่รักที่เอ็นดู จ่ามงกุฎนะคะ ลักษณะขนมที่เป็นมงกุฎเนี่ยก็เปรียบเสมือนความสง่างาม การมีเกียรติยศ ขนมชั้นก็เป็นขนมที่เหมือนกับการได้เลื่อนชั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็ถ้วยฟูก็หมายถึงหน้าที่การงานที่เจริญเติบโตเฟื่องฟู นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีขนมอื่นๆที่นำมาจัดในขบวนเพิ่มเติมนะคะ เช่น ขนมกงก็เป็นขนมที่มีลักษณะคล้ายรูปกงจักรนะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการมีศีลธรรม ขนมจีนนะคะ ก็เป็นความรักที่ยืดยาวเหมือนเส้นขนมจีน ขนมจันอาบนะคะ ก็เป็นขนมที่มีส่วนประกอบเป็นพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ พร้อมเจริญงอกงาม ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นพวกของพานผลไม้ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยมะพร้าว ส้มโอ กล้วยนะคะ ผลไม้เหล่านี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แทบทั้งสิ้นเลย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีพวกพานที่เป็นของคาวต่างๆนะคะ จำพวกไก่ต้มหรือว่าหมูนอนตอง พานเหล้าอย่างนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะมีไว้เพื่อที่จะใช้ในพิธีไหว้ผีบรรพบุรุษ และสุดท้ายค่ะก็คือต้นกล้วยต้นอ้อย ต้นกล้วยก็จะเป็นต้นที่เราเลือกต้นเล็กๆ ที่พร้อมจะนำไปปลูกในที่ใหม่นะคะ กล้วยก็เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การปลูกง่าย ลูกดกนะคะ อ้อยก็จะนิยมใช้อ้อยดำ ลำต้นตรงนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่หวานชื่นนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีอีกสองพานที่สำคัญและขาดไม่ได้ก็คือพานเชิญขันหมากค่ะ พานนี้ฝ่ายเจ้าสาวจะต้องเป็นคนถือนะคะ ใช้สำหรับเชิญขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวเนี่ยเข้าบ้านนะคะ จุดสังเกตของพานนี้ง่ายๆคือจะต้องมีจีบหมากจีบพลูบุหรี่แล้วก็ไม้ขีดบรรจุอยู่ ซึ่งก็มีที่มาจากตามประเพณีไทยโบราณนะคะ เวลาที่มีแขกมาเยี่ยมถึงบ้านนะคะ เจ้าบ้านเนี่ยก็จะต้องเตรียมจีบหมากจีบพลูไว้ต้อนรับนั่นเอง ส่วนพานที่สองนะคะก็คือพานส่งตัวค่ะ จะใช้ในพิธีส่งตัวเข้าหอนะคะ ในพานก็จะประกอบด้วยแมวคลาวนะคะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไก่คู่นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการตื่นแต่เช้าขยันทำมาหากินของบ่าวสาว หินบดยานะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของจิตใจที่หนักแน่นและดูแลกันยามเจ็บไข้ ถุงเงินถุงทองนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะบรรจุเป็นพวกงาและก็ถั่วเขียวเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของการเจริญงอกงามนั่นเอง ฟักเขียวนะคะ ฟักเนี่ยเป็นผักธาตุเย็นนะคะ ก็จะหมายถึงความอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็สุดท้ายก็คือไม้เท้านะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของจำนวนนะคะว่าต้องใช้คนถือกี่คนดี ใช้พานบริวารกี่คู่ดีจึงจะเหมาะสมนะคะ นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคุยกันเลยนะคะ โดยพิจารณาถึงเรื่องของจำนวนญาติเจ้าบ่าวที่จะมาช่วยถือของว่ามีมากน้อยแค่ไหน สถานที่ในการจัดงาน ระยะเวลาในการจัดงานนะคะ ถ้าสถานที่ไม่ได้กว้างขวางมาก การมีขบวนขันหมากที่ยาวมากไปก็อาจจะเป็นปัญหาได้ หรือระยะเวลาที่ต้องการให้สั้นกระชับอะค่ะ ก็ไม่ควรที่จะมีขันหมากที่ยาวจนเกินไป มาถึงเรื่องของการจัดลำดับขบวนขันหมากนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะที่นิยมส่วนใหญ่การจัดขบวนขันหมากก็จะไม่ยาวมากเหมือนสมัยก่อนนะคะ ที่ยุ้ยจัดให้ลูกค้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคนถือเพียงแค่ สิบห้า คนเท่านั้นนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่คนแรกที่นำขบวนนะคะ ก็คือเฒ่าแก่ของฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ เฒ่าแก่นะคะจะมาเป็นคู่หรือเดี่ยวก็ได้นะคะ เดินนำขบวนเข้ามา สิ่งที่เฒ่าแก่ต้องมีพกติดตัวนะคะ ก็คือซองเงินนะคะ เพื่อที่จะไว้ในการเจรจาแล้วก็จ่ายค่าผ่านประตู ถัดจากเฒ่าแก่มานะคะ ก็คือเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวเนี่ยก็จะต้องถือพานธูปเทียนแพนะคะ ก็แสดงสัญลักษณ์ของการอ่อมน้อมถ่อมตนตั้งแต่เริ่มต้นขบวนเลย เยื้องๆจากเจ้าบ่าวข้างๆเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ไม่ควรถืออะไร ก็เดินมาขนาบข้างเฉยๆ เพื่อที่จะช่วยเจรจาให้ผ่านแต่ละประตูไปได้ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ จะให้ญาติผู้ใหญ่หรือจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวถือก็ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นขันหมากเอกอยู่คู่กับพานสินสอดค่ะ อยู่ระนาบเดียวกันนะ ซึ่งทั้งสองพานนี้นะคะก็จะให้เป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ เลือกผู้ใหญ่ที่มีคู่ที่ดีนะคะ อยู่ครองรักครองคู่กันมานานเป็นคนถือ ส่วนพานแหวนนะคะจะอยู่ถัดมานะคะ ซึ่งพานแหวนนี้นะคะก็นิยมให้ น้องสาวของเจ้าบ่าวหรือว่าถ้าไม่มีก็คือเป็นญาติผู้ใหญ่ถือก็ได้ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นพานขนมมงคลเก้าอย่างนะคะหนึ่งคู่ ถัดจากพานขนมมงคลก็จะเป็นพานผลไม้ค่ะ ซึ่งยุ้ยจะจัดไว้ใน พานเดียวกันเลยนะคะ จะลดจำนวนคนถือลง หรือถ้าใครมีคนถือมากกว่านี้นะคะ ก็จะจัดผลไม้แยกเป็นแต่ละชนิดคู่กันก็ได้ หลังจากพานผลไม้ไปแล้วอะค่ะ ถ้ามีพานโทอย่างอื่นอย่างพวกขนมประเภทอื่นๆ หรือของคาวประเภทอื่นๆนะคะ ก็เพิ่มเติมแล้วก็จัดวางเป็นคู่ต่อจากนี้ไปได้เลย พอแห่มาถึงพื้นที่พิธีอะค่ะ ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยก็จะต้องเตรียมญาติผู้ใหญ่ไว้คอยรับขบวนขันหมากนะคะ รับแล้วก็ไปวางในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ ซึ่งพานขันหมากเอกทั้งหมดนะคะ ที่ยุ้ยกล่าวไปสี่พานที่ว่ามาทั้งหมดอะค่ะ จะถูกวางในพื้นที่พิธีการเลยนะคะ ส่วนพานโทนะคะ ก็จะนิยมวางไว้อีกพื้นที่หนึ่งแยกกันนะคะ เรียงเป็นคู่ๆไว้ จะไม่นิยมนำมาวางไว้บนเวทีทั้งหมด เพราะว่ามันจะดูเยอะเกินไป พานธูปเทียนแพนะคะ ที่เจ้าบ่าวถือมาเนี่ย พอมาถึงขั้นตอนของพิธีการแล้วอะค่ะ เจ้าบ่าวจะต้องเป็นคนเปิดกลวยพานธูปเทียนแพนั้นออกนะคะ แล้วก็กราบผู้ใหญ่เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความนอบน้อม ส่วนพานอื่นๆนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนของการตรวจนับแล้วก็ปูเรียงสินสอดนะคะ เฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นคนเปิดพาน เพื่อที่จะคอยดูว่า สินสอดทองมั่นนะคะ ขันหมาก ทุกสิ่งอย่างเนี่ยเตรียมมาครบสมบูรณ์ตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการปูเรียงสินสอด แล้วก็สวมแหวนมั่นต่อไป ส่วนพานขันหมากโทนั้นนะคะ พวกที่เป็นขนมมงคลต่างๆ รวมไปถึงผลไม้ ก็จะใช้ในการแจกจ่ายให้กับแขกในงาน ส่วนพวกเครื่องคาว เหล้า หรือบางทีก็จะมีผ้าไหว้ สิ่งเหล่านี้จะใช้ในพิธีไหว้ผีบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งก็จะนิยมให้บ่าวสาวทำพิธีนี้หลังจากเสร็จพิธีสวมแหวนมั่นนั่นเองค่ะ เรื่องของการจัดขบวนขันหมากนั้นนะคะ สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคู่ได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ถูกหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเอาเป็นเอาตายนะคะ ขึ้นอยู่กับการตกลงของทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็ฝ่ายเจ้าสาว ดังนั้นในมุมมองของยุ้ยแล้วอะค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เป็นความหมายที่ดี คนดี และความตั้งใจที่ดี ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลในพิธีงานแต่งของเราทั้งสิ้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคู่บ่าวสาวที่กำลังจัดเตรียมงานแต่งของตนเองนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ